สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร S Factor ควบคุมและดูแลเรื่องการลดน้ำหนักที่มีประสิทธิภาพด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ สนใจโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 สาม
เย้
เย้
มาแล้วนะคะความสนุกสนานในช่วงที่ สอง ของ Social Effect นะคะเราคงอยู่กันกับนี่เลยพี่เห็ดเผาะเชิญยิ้ม
ใช่แล้ว
เมื่อสักครู่เนี่ย โอ้โห คุยไปขนาดแค่แบบที่มาที่ไปก่อนเข้าวงการก็เรื่องราว story เยอะมาก
story เยอะมาก
แต่จะบอกว่าเบรกนี้ต้องยิ่งห้ามพลาดไปกว่าเดิมอีก เพราะว่าจะมี story ของความรักที่ก็บอกเลยว่าไม่ธรรมดา
ค่ะ
ไม่ธรรมดาจริงๆ
อ่ะแต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะไปคุยกันต่อนะคะ ต้องขอขอบคุณนี่เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร S Factor ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยควบคุมและดูแลเรื่องของการลดน้ำหนัก ที่มีประสิทธิภาพด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ ช่วยดีท็อกซ์ลำไส้ของคุณทำให้พุงหายวับไปเลยค่ะ วันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษกันแล้วนะคะ
อืม
ปกติ หนึ่ง กล่องมี สามสิบ ซอง ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท แต่ถ้าวันนี้คุณรับไปเลย สอง กล่อง เราลดให้เลยทันที หนึ่งพัน บาท เหลือเพียงแค่ สี่พัน บาทเท่านั้น สนใจโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 สอง และ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 สาม ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณผู้สนับสนุนของเราด้วยนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ได้เวลามาคุยกับแขกรับเชิญของเรากันต่อ เมื่อสักครู่เรารู้จักที่มาที่ไปของชื่อในวงการและเห็ด
ค่ะ
ค่ะ
เผาะเชิญยิ้ม
อืม
แต่ว่าชื่อเสียงเรียงนามจริงนี่คือชื่ออะไรคะ เปิดเผยได้ไหม
จริงๆชื่อเนี่ย พ่อแม่ตั้งเลยนะไม่ได้มาแบบแอปแบล
ค่ะ <laughs> ชื่ออะไรคะ
<laughs> คือชื่อเชอรี่
หุ้ย
อ่
ชื่อ
มาหวาน
า
เชอรี่แต่เกิดเลยเหรอ
หวาน เลย
ใช่
หุ้
อ่
ค่ะ
ยพ่อแม่ดูแบบอินเตอร์มากเลยอ่ะ
ะ
แต่พ่อแม่เป็นคนสุพรรณนะ
อ๋อมีพี่น้องไหมแล้วแบบมีพี่น้องชื่อแบบแอปเปิลอะไรอย่างนี้บ้างไหม
ไม่มีฮะ
ส้ม ไม่มี
ไม่มีฮะคือน้องอ่ะคือคือน้องน้องรองจากจากพี่มาน่ะก็คือชื่อบอล
หรอเชอรี่คนเดียวเลย อ๋
ชื่อบอลนะฮะ
อืม แล้วทุกวันนี้ยังมีคนเรียกเราเชอรี่อยู่ไหมคะ
อ
ก็มีฮะ
เอามี
เหรอ
คนคนที่สนิทกันคนในครอบครัวหรือคนคนที่อยู่ในวงการตลกที่ที่ที่รู้จักอยู่แล้วก็ก็จะ
อยู่
จ้ะ
เรียกเชอรี่เชอรี่
ก็
อื
อะไรเงี้ย
คือเหมือนเป็นตัวจริงของเราเนา
ม
ใช่
ะอืม
ค่ะทีนี้เนี่ยเห็นบอกว่าด้วยความที่เราอาจจะมีอาชีพตลกก็จริง แต่แฟนเป็นถึงระดับพระเอกเลย
อ
นี
ื
่
ม
เขาเป็นพระเอกลิเก
อ๋อ
เออเขาเป็นพระเอกลิเกซึ่งตอนนั้นอะตอนที่เราไปเจอกันอะคือพี่ก็เล่นเป็นนางโจ๊กไง
ค่ะ
แล้วเขาก็เป็นพระเอกลิเก
ไปเจอเขาตอนที่เราเป็นนาง
อ๋อ
ใช
โจ๊ก
่
หรอ
แสดงด้วยกัน
ก็
อุ้ย
ก็มันไม่ได้แสดงด้วยกันนะคือเขาก็เขาก็จะต้องมีฉากที่เขาจะต้องออกไปเจอนางเอก
ค่
ค่
คนที่
ะ
ะ
เป็นนางเอกแล้วเราก็เป็นนางโจ๊กออกกับนางเอกอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
อืม
หุยนี่แสดงว่าความแซ่บของเราต้องถึงขั้นแน่ๆเลยเพราะว่าจริงๆแบบเอาพระเอกรูปหล่อใช่ไหมถ้าเป็นพระเอกลิเกก็ต้องหล่อเขาก็ควรจะต้องแบบอ้าวมองนางเอกเลยอย่างนี้ทำไมเรามาเตะตาเขาล่ะ
มันไม่ได้ จริงที่ไม่ได้มีความแซ่บอะไรหรอกคือพี่คิดว่าเขาน่าคิดอยากจะลองของแปลกหรือเปล่า
เอ้า
ต้องถามอย่างนี้ใครจีบใครก่อนอย่างนี้เอ
อ่า
อ
เขาก็ต้องจีบพี่สิ
มากค่
เขาถึงบอกว่าสวยมักนกตลกมักได้ไงพี่แนน
อ๋อมันคืออย่างนี
ถูก
เนอะ
้
เมื่อก่อนตัวเล็ก
ค่ะ
อ่าอ่า
อ่าเมื่อก่อนตัวเล็กแล้วก็แบบว่า เขาเขาเข้ามาคุยเข้ามาถามเข้ามาอะไรเงี้ยเหมือนอยู่โรงลิเกเดียวกันอย่างเงี้ย
ค่ะ
เข้ามาคุยเข้ามาถามเข้ามาเลยเริ่มคุยเริ่มอะไรแล้วก็เหมือนกับแบบว่าเอ่อแลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยนอ่า
ทัศนคติอืม
ใช่คุยเรื่องชีวิตเพราะเขาชีวิตเขาก็เหมือนแบบครอบครัวแตกแยกเหมือนกันเหมือนเราอะไรเงี้ย
อืม
อ๋อ
มันก็เหมือนเกิดความสงสารจากความสงสารมันก็กลายเป็นความรักหรือเปล่าไม่รู้เพราะตอนนั้นน่ะเขาก็เจ้าชู้ไง
เอาเหรอ
อ๋อความเป็นพระเอกอะเนาะใช่
อืมเขา
แล้วเราหยุดเขาได้ยังไงอะ
ไหม
หยุดไม่ได้ <laughs> เขาก็เจ้าชู้นะ คำแรกเลยอะที่ที่เขาพูดคือตอนนั้นอะเรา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 อยู่เออเขาเรียกอะไรเป็นคอนโดของของหัวหน้าคณะลิเกใช่ป่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะอยู่กับพี่คนหนึ่ง
ค่ะ
ก็คือพี่โอนั่นแหละเราก็อยู่ด้วยกันซึ่งเขาน่ะชอบโทรเข้ามาโทรเข้ามาตอนนั้นที่จีบเราใหม่ๆอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่า
อ่าฮะ
เออ พี่ถามเชอรี่ตรงๆนะอันนั้นคือตอนคบกันใหม่ๆเลยนะจ๊ะ
ค่ะ
ค่ะ
สองเดือนสามเดือน
ค่ะ
ถ้าอยากมีลูกกับพี่อยากมีผู้หญิงผู้ชาย
โอ้
อุ้ยถามงี้เลยเหรอ
มาอย่างนี้เลยเหรอ
สามเดือนเองนะ
ถ้าเกิดเราเป็นผู้หญิงแล้วผู้ชายพูดคำเนี้ยเราจะรู้สึกแบบ
เฮ้ยเขาอยากจะแต่งงานกับเรา
เฮ้ย ใช่
เราจะระทวยทันทีเราจะรู้สึกว่าอุ๊ยเขาอยากจะลงหลักปักฐานกับเรา
แล้วบางวันก็ เอออยากปักหลักกับเราแน่นอนบางวันมันโทรมาบอกว่าออกมายืนอยู่ออกมาหน้าระเบียงสิเดี๋ยวจะเห็น
เออ
โอ้โห
อะไรแล้วพี่ก็เดินออกไปเงี้ยพอเดินออกไปแล้วแบบนางก็ไปจอดรถสมัยนางเป็นพระเอกสมัยก่อนพระเอกลิเกมีรถเก๋งนะมันหรูมาก
อู้
อ๋
นะถูกปะ
เลิศมาก
อ
นางก็นางก็ยืนกอดอกแล้วก็มองเราเหมือนกับแบบเรารู้สึกว่าตอนนั้นอะโลกทั้งใบน่ะ มันเป็นสีอะไรเดีย
อ๋อ
มันมันเป็นสีลูกกวาดอะ
มันเหมือนซีรีส์เกาหลีจริงๆเอ
ฉันคือนางเอกในชีวิตจริงนะ
อแบบนางเอกที่แสนยากไร้แล้วก็แบบว่ามีหนุ่มระดับพระเอกมีรถขับมา
ใช่
ไฮโซ
ยืนเฝ้ารอเราอย่างนี้
มาเลย
ตอนหลังก็คือแบบ เอ่อเหมือนแบบว่าความรักมันเกิดมันเกิดขึ้นมากๆมากๆมากๆมันทำให้เราแบบ
ค่ะ
ต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันทั้งๆที่ตอนนั้นนะผู้ใหญ่หลายคนก็พยายามกีดกันแล้วพยายาม
อ๋อเขาเตือนอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
พยายามบอกเฮ้ยมันไม่ได้นะอะไรเงี้ยพอได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน หกเดือนแรกอะมันมีความสุขมากเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
มันเหมือนแบบเฮ้ยไม่มีใครแบบ
ไม่มีปัญหาอะไรเลย
กีดกันอะไรเรา
ทุกที่มีแต่สีชมพู
เออมันมีแต่มันมีแต่ความสุขความสุขความสุขตื่นมาก็ความสุขอะ
ค่ะ
ผ่านไปหกเดือนเนี่ยมันไม่ใช่ความสุขแล้วมันกลายเป็นความทุกข์
อ้าวทำไมอ่ะ
อ้าวมันมีปัญหาอะไรอะคะ
คือคือแฟนพี่เนี่ยก็เริ่มติดการพนันไอ้การพนันเนี่ยเขาติดเขาน่าน่าจะเริ่มแบบ
อืม
แทงบอลหรืออะไรตามภาษาวัยรุ่นของเขาอยู่แล้ว
เล็กๆน้อย
ทีนี้มันเหมือนกับแบบเริ่มเริ่มเริ่มขึ้นแล้ว
มันติด
ประจวบเหมาะเขาเป็นคนเจ้าชู้ด้วย
ๆ
ค่ะ
มันจะมีผู้หญิงหน้าตาดีๆสวยๆแม่ยกนะจ๊ะถ้าเรามองอ่ะ
อืม
ถ้าหนูคิดว่าคำว่าแม่ยกจะต้องเป็นคนอายุประมาณเท่าไหร่
อายุเยอะแบบประมาณแบบนู่นนะหกสิบเจ็ดสิบอะไรอย่างนี้
สี่สิบห้าสิบอัพอืม
ของพี่นี่แม่ยกของผัวนี่เป็นพวกเด็กนักศึกษา
โอ้
เฮ้ย
อันนี้คุณแม่ยก
เป็นพวกอ่าเด็กเส เด็กถูกเลี้ยงอีกทีนึงแล้วก็เบื่อผัว
อ๋อเหรอ
อ๋อ
แก่แล้วก็มาชอบผัวเราเนี่ย
อ๋อเหรอคือหมายถึงว่าเขาก็เด็กแต่เขามีตังค์
ค่ะ
อ่ะฮะ
เพราะเขาได้ตังค์มาจากสามี
อืม การ
ใช
คนหนึ่ง
แสด่งอืม
โอ้
แล้วเชื่อไหมในสถานะของความเป็นนักแสดงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตลกนักร้องดาราลิเกคุณเชื่อไหมว่าถ้าเกิดว่าคนนิยมเราอยู่เนี่ย
ค่ะ อือหือ
แล้วเราบอกว่า เฮ้ยเราไม่มีเมียนะ
อืม
แต่เราติดการพนันนะเท่าไหร่แม่ยกก็ทุ่มค่ะ
โหทำไมอ่ะ
โอ้ยจริงเหรอคือเขายอมจะจ่ายใช้หนี้ให้เราอะไรอย่างนี้เลยเหรอ
ถูก ยอม take care เลย
โอ
อ่าเพราะว่ารักเพราะว่าพิศวาสไงแต่
้
อืม
อืม
ถ้าคุณไปบอกว่า ผมอะต้องการอยากได้เงินจากคุณเพื่อเอาไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย
โอ้ไม่
โอ้มันไม่
มันถีบ
เลย
ให้อยู่แล้ว
หน้าหงายท้องเลย
โอ้ยจริงเหรอโอ้โห
อยู่กับแฟนเนี่ยอยู่ในห้องเดียวกันนอนกอดกันหัวเราะแต่พอบอกเดี๋ยวพี่ต้องออกไปกินข้าวแล้วนะ คือออกไปกินข้าวด้วยกันนี่แหละ
อืม อ่าฮะ
อ่ะหิวข้าวไหมหิวไปไปกินข้าวกันพอเปิดประตูแก๊ก เธอกับฉันต้องเดินกันคนละฝั่ง
โอ
ข้างถน้น
ไม่มีการจับมือใดๆ
no กินข้าวก็กินคนละโต๊ะ
โอ้ต้องคนละโต๊ะ
โอ้โ
อย่างเงี้ย
ด้วยอ่ะ
ห
มีอยู่ครั้งหนึ่งแบบโอ้เป็นอะไรที่แบบเฮ้ย นี่นี่กูต้องเจออย่างนี้เหรอคือเลิกเลิกเลิกงานลิเกก็แบบไปเล่นตู้เกมกับแฟนแล้วเล่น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 อยู่ด้วยกันเสียงข้างหลังแบบดังลั่นมาก
คือ ค่ะ
คือแบบตวาดแบบเรียกชื่อแฟนพี่อะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็หันมาแล้วแบบว่าไหนบอกไม่มีเมียไง
โห
แล้วนี่เมียใช่ไหมซึ่งในขณะนั้นอะคือแบบเฮ้ย ถ้าเกิดว่าเราไปบอกว่าเขาเป็นเราเป็นเมีย
อ่าฮะ
ค่ะ
หนึ่ง แฟนเราจะมีปัญหา
จะมีผลกระทบเรื่องงาน
มากมายเยอะมากแล้วเขาก็เป็นคนที่ตอนนั้นคือแฟนคลับหรืออะไรค่อนข้างติดตามเขาเยอะอะไรเงี้ย
อืม
ค่ะ
ค่ะ
คือแบบเราต้อง นับหนึ่งสองสามแล้วก็แบบแล้วแฟนก็แบบว่าใจเย็นนะใจเย็นนะแต่ยืนอยู่ด้วยกันหันหน้าไปทางเนี้ยแล้วแล้วก็แฟนคลับเขายืนอยู่ข้างหลังใช่ไหมเราก็แบบทำยังไงดีอะทำทำยังไงแต่แต่พูดแบบกัดฟันอะ
อืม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 ไม่ให้เขาได้ยินอืม
เอาไงเอาไงแบบ มันเหมือนแบบ เสร็จปุ๊บเราก็ต้องแบบฝืนตัวเองแล้วหันไปพูดบอกว่า พี่พี่คะโถ หนูไม่ได้เป็นผัวเมียกัน พี่เข้าใจผิดหรือเปล่าคือหน้าอย่างหนูเนี่ยนะเขาจะมาเอาหนูทำเมียดูหน้า
อุ้ยต้องต้องพูดงี้เลยเหรอคะ
ดูหน้าแฟนพี่ดีหล่อแค่ไหน เออแล้วแบบ
อ๋อ
พอเสร็จปุ๊บผู้หญิงคนนั้นก็คือแบบว่า หน้าเหวี่ยงแบบใส่เรามากแล้วสุดท้ายก็คือแบบ ไปส่งเดี๋ยวนี้คือแล้วผัวผัวกูเนี่ยต้องขับรถพาผู้หญิงคนเลย ผ่านหน้าเราไปอ่ะ
แล้วเราก็ต้องยืนอยู่
โอ้
มันเหมือนในหนังเลยอ่ะ
ตรงนั้นคนเดียวโอ
โ
ถือว่า
้
หแล้วทนสุดๆเลยอะ
เขาถึงได้บอกว่าเขาถึงได้บอกว่าบางครั้งนะละครหรือหนังเนี่ยมันก็สร้างมาจากเรื่องจริงอยู่แล้ว
อืม
มันต้องดูนะแล้ว
หรอ
คือแบบพอขับรถผ่านไปเนี่ยแล้วเราก็คือแบบ ยืนยิ้มค่ะ <laughs> ดีดีใจจังคุณดีกันแล้ว
ต้องให้ฉากนั้นมันจบไปให้ได้ก่อน
เออคุณดีกันแล้วที่ไหนได้กูแม่งร้องไห้หลังจากเราออกไปแล้วอะไรเงี้ย
โอ้ยตายอ๋อก็คือร้องไห้เหมือนกันอ่ะ
มันมีจุดแตกหักไหมคะ
มันมันมีไงมันมีจุดแตกหักก็คือว่าเขาไม่กลับบ้านเริ่มไม่กลับหลายๆวัน
อ๋อ
เราก็พยายามโทรตามโทรตามจิกนั่งรถไม่มีรถด้วยสมัยก่อนนั่งตุ๊กตุ๊กค่ะเห็นรถผัวเขียนสติกเกอร์ข้างหลังว่าเจ้าชายกบแฟนชื่อกบไง
ค่ะ อืม
อ๋อ
จำสติกเกอร์ได้อย่างเดียวว่า เอาคันไหนเขียนว่าเจ้าชายกบรถผัวกูแน่
ครับ
เรียกตุ๊กตุ๊กค่ะนั่งตุ๊กตุ๊กตาม
โอ
ตามหาเจ้าชา
ผัว
้ตาย
ยกบ
เคยตามผัวแล้วเห็นผัวแบบเลี้ยวซ้ายพี่เลี้ยวซ้ายแวบแวบแวบบอก
โอ้เหมือนในหนังเลยอะ
พอพอพอเลี้ยวซ้ายพี่มันเลี้ยวซ้ายแล้วแวบแวบแวบพอพี่พี่พี่
เนาะ
มันเข้าโรงแรมไปแล้วพี่
โอ้
อะไรอย่างเงี้ย แล้วคือแบบเราเราก็คือมันถึงจุดแตกหักคือเขาไม่กลับบ้านพอไม่กลับบ้านเราก็พยายามตามโทรตามโต๊ะสนุกเขาเป็นคนชอบเล่นสนุกด้วย
อ่าฮะ ค่ะ
ตามที่เพื่อนตามที่อะไร แล้วแทนที่เขาจะเจอเราเนี่ยแทนที่เขาเจอเราแล้วเขาจะสลดมันไม่สลดไง
อ้าว
มันด่าเราอีก
อ้าวทำไม
มาทำไมเนี่ยฮะ ฮะมาทำไมกลับไปเดี๋ยวนี้เลย ที่มาเตะแม่ง <laughs> มีคำนี้
โอ้โห
สุดท้ายเลยเนี่ย เขาเคยไม่กลับนานๆเลยประมาณอาทิตย์หนึ่ง ซึ่งเราก็อยู่บ้านนะก็ทำกับข้าวอะไรต่ออะไรทำให้ทุกวันแต่ไม่มาก็เก็บทิ้งเก็บอะไร
ค่ะ โอ้ ยเศร้า
จนวันหนึ่งเขากลับมาเขาถามว่าทำไมพี่ถึงไม่กลับบ้าน หนูทำอะไรผิดเหรอ
อืม อื
คือจะตบจะตีจะด่าจะว่ายังไงหนูก็ได้แต่ขอให้กลับบ้านได้ไหม
ม
เขาพูดมาคำหนึ่งมันถึงจุดที่เราอยู่ไม่ได้จริง
เขาพูดว่าไงคะ
ก็เพราะมีมึงอยู่ไงกูถึงไม่กลับบ้านไง
โอ
เพราะกูไม่อยากกลับมาเจอหน้ามึงอะไรเงี้ย
้ ค่ะ
โอเคถ้าหนูอยู่แล้วทำให้พี่กลับบ้านไม่ได้ หนูก็จะออกจากที่นี่ซึ่งบ้านตรงนั้นมันเป็นบ้านเขาด้วยไงตอนนั้นอะ
อืมอืมอ๋อ
บอกหนูจะออกจากชีวิตพี่ไปนะหนูขอให้พี่เจอสิ่งที่ดีๆอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห อืม
แล้วเราก็ไปคือคือเราไม่รู้จะไปยังไงไม่รู้จะทำอะไรกับชีวิตอะเราก็ไปร้องเพลงมั่งหาร้องเพลงหาอะไรก็ก็สุดท้ายก็มีกลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งนะ
ค่ะ อ่า
ตอนที่เลิกไปนี่เลิกกันไปนานไหมคะ
ก็น่าจะเป็นครึ่งครึ่งปีมั้ง
อืม
ซึ่งตอนนั้นอะความดีอะในส่วนความดีของเขาน่ะมันมี
อืม ค่ะ
คือเขาคงมองว่าเราน่ะ
เออ
เป็นเด็กแล้วเราจะไปที่ไหนหรืออะไรยังไง
ค่ะ ค่ะ
แล้วพี่ก็ร้องไปร้องเพลงอยู่ตรงสะพานควายอะปฏิพัฒน์คาเฟ่อะไรเงี้ยก็ไป
ค่ะ
ค่ะ
ร้องเพลง เขาก็ไปที่ที่คาเฟ่แล้วก็บอกว่า
อ่า
กลับมาอยู่ด้วยกันเถอะเพราะว่าพี่สงสารพี่ไม่รู้ว่าลี่อ่ะจะลำบากแค่ไหนอะไรเงี้ย
โอ
ก็ก้ลับมาอยู่ด้วยกันแล้วก็มีลูกด้วยกัน
ค่ะ
อ๋ออือหือ
อะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายก็มาเกิดปัญหาแบบก็เหมือนเข้าอีหลอบเดิมก็เจ้าชู้เหมือนเดิมอะไรเงี้ย
อืมอืม
มันก็เลยเป็นจุดที่ทีเนี้ยต้องแตกหักกันจริงแล้วก็เลย แบ่งลูกเลยทีนี้ไม่ได้ไม่ได้แบ่งลูกหรอกคือแบบว่าพี่ก็คือท้องลูกคนเล็กอยู่ในท้องด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ตัดสินใจว่าอุ้มท้องกลับบ้านไปอยู่สุพรรณ
อืม
เขาก็ดูแลลูกคนโต
คือมีด้วยกันสองคน
ใช่ค่ะวิบากกรรมชีวิตคู่อะนะที่ต้องมาที่ต้องมาแบบอะไรกันแต่สุดท้ายแล้วก็คือ สุดท้ายแล้วก็คือณปัจจุบันเนี้ย เราก็กลับมาเป็นครอบครัวกัน
อ้าวเหรอ
อ๋อสุดท้ายก็รักกันจริงๆค่ะ
ใช่ คือเราเลิกกันไปเราเลิกกันไปแบบเด็ดขาดกันเลยอะสิบสิบกว่าปีทุกวันเนี้ย
โอ้
เขาก็ไม่ได้มีความเจ้าชู้การพนันไม่มีไม่มีอะไรเลย
อ๋อ ค่ะ จากจุดนั้นมาถึงตรงนี้นี่นับระยะเวลามาเท่าไหร่แล้วคะ
เก้าปีอะ
โห
คือชีวิต
อืมมันก็ชัดเจนแล้วล่ะ
ชีวิตงานก็ว่าหนักหน่วงแล้วชีวิตคู่ยิ่งกว่านะคะยิ่งกว่าละครเลย
ค่ะ ก็ทะเลาะกันบ้างก็มีอยู่แล้วแต่ว่ารวมๆแล้วคือทุกสิ่งอย่างที่เขาเคยเป็นอ่ะมันลบไปหมดแล้ว
อ๋อ ค่ะโอ้โหนี่นะคะคุณผู้ชมค่ะเรื่องราวเฉพาะชีวิตความรักเนี่ยเวลาแทบจะไม่พอคุย
ค่ะ
ขออนุญาตอย่างนี้เลยแล้วกันเวลาเรามีน้อยเดี๋ยวช่วงหน้าต้องไปเล่นเกมกันต่อให้สรุปสุดท้ายดีกว่าว่าณเวลานี้สำหรับพี่เห็ดเผาะเชิญยิ้มความสุขของพี่นิยามความสุขของพี่คืออะไร
อ่า พี่คิดว่าครอบครัวนะ
อืม
ครอบครัวเนี่ยมันเป็นอาณาจักรเล็กๆที่ เราเนี่ยสามารถ ทำอะไรก็ได้
อืม
เราไม่ต้องกลัวใครเราไม่ต้องเกรงใจใคร คือเราสามารถมีชีวิตที่มีความสุขในครอบครัวหรือ ไม่รู้สิคือบางคนมองว่า มีครอบครัวแล้วมันจะต้องมีงานมีงานไปกันด้วยอันนี้อันนี้ใช่อันนี้มันใช่มันเป็นของคู่กัน
ค่ะ
แต่หลักๆของพี่พี่พี่คิดว่าครอบครัวน่ะมันเป็นความสุขมันเป็นอะไรที่มั่นคง
ค่ะ
กับตัวเรามากที่สุดแล้ว
ค่ะไม่ว่าเราจะเป็นเห็ดเผาะจะเป็นเชอรี่จะตัวเล็กจะตัวใหญ่จะมีชื่อเสียงจะไม่มีชื่อเสียง
ค่ะ
ครอบครัวจะเป็นคนเดียวที่อยู่ข้างๆเราเสมอ
ใช่ค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่มาสร้างแรงบันดาลใจดีๆแต่ช่วงหน้าเราต้องเปลี่ยนโหมดแล้วนะช่วงหน้าเราจะมาดราม่ากันไม่ได้แล้วช่วงหน้าเราต้องมาเล่นเกมต้องมาสนุกกันแล้วนะคะ
หนูพร้อมมากค่ะ
เดี๋ยวให้เวลาเตรียมตัวหนึ่งเบรกโฆษณาแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาดวลกับน้องจอยสจีค่ะ